สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้2565 ทุกท่านนะครับผมทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ วันนี้ก็วันที่2นะครับวันที่2ตุลาคม 2566 ตรงกับวันจันทร์นะครับผม ก็เป็นที่ทราบผลกันแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับก็ แนวทางก็ โค้งสุดท้ายก็หลุดไปนะครับผม แต่ว่า คง คลิปแรกคลิปที่2ก็เข้านะครับเดี๋ยวก็มาเลี้ยงกันนะครับผมคลิปนี้ก็มีแนวทางมาฝากมาตอนกันที่เก่านะครับจะเป็นของ แนวทางต่างประเทศนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นของลาวพัฒนานะครับ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขนะครับผมขอเบิ่งคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางนี้เนาะเราเบิ่ง สรุปของ งวดที่ผ่านมากันนะครับผม ของวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผมก็เป็นจังซี่นะครับก็หลุดไปนะครับผมก็ต้องขออภัยนะครับขออภัย FC หลายนะครับผม ในตารางก็หลุดนะครับมี4กับ1ครับขาด0นะครับ0บ่มานะครับเลขที่ออกก็คือ นะครับ นะครับผม เลขที่ออกนะครับก็คือ 494010นะครับ494010นะครับ3ตัวบนก็010แล้วก็ข้างล่างก็40นะครับ ตัวรูดนะครับตัวรูดวิ่งยัดหายไป4กับ1นะครับ บนนะครับผมก็เข้าที่1นะครับ4ไปลงล่างนะครับผม4ไปลงล่างนะครับ เข้า1นะครับเต็มๆนะครับผม ส่วนจับคู่นะครับก็ ผิดไปแต้มเดียวพี่น้อง ผิดไปแต้มเดียวครับ14ออก40นะครับ1441นะครับผม ก็ หลุดไปนะครับบ่นึกว่าฝันนะครับว่าศูนย์จะมาทั้ง2ตัวนะครับผม บ่นึกว่าฝันเลยว่า ศูนย์จะมาอีกนะครับ ก็ออกตัวเก้านะครับผมเป็นตัวเก้านะครับก็ บ่นึกว่าจะออกมาตัวเก้านะครับก็เลย พลาดไปนะครับ ส่วนรัฐบาลไทยนะครับผมรัฐบาลไทยก็ รัฐบาลไทยก็ ชุดเต็มนะครับชุดเต็มก็เข้าไปที่20นะครับเป็นตัวกลับนะครับผมเป็นตัวกลับนะครับ20นะครับ20ลางนะครับ20เข้าที่ โอ้เดี๋ยวนะครับเลขออกนะครับผมก็ลืมเขียนเลย เลขออก727นะครับ202นะครับเลขรางออก6 6 6พศนะครับเลขรางนะครับผม ในตารางนะครับในตารางก็ให้ไปที่7290เข้า020นะครับนี่ครับ เข้า2002นะครับผม ส่วนเลขรางก็6นี่ครับ ในตารางเข่าครบนะครับผม เข่าครบนะครับครบ3ตัวพร้อมนะครับเพราะเป็นเลขหาบนะครับผมล่างกับเลขเบิ่นนะครับ เบิ่นพศนะครับ สำหรับจับคู่นะครับผมก็ให้ซอย20นะครับให้20ไปนะครับผมก็เลขออก02บนนะครับผม ว่าเข่านะครับเข่านะครับผม มาเบิ่งต่อ มาเบิ่ง ชุด คลิปที่2นะครับผมคลิปที่2คลิปที่2นะครับ บ่เข่านะครับผมบ่เข่า นะครับ เลข ให้เลขเบอร์เลขวิ่งก็ไปลงรางนะครับ6นะครับไปลงรางนะครับผม ส่วนรัฐบาลไทย เลขล่างนะครับเลขล่างให้0และ9นะครับผม เลข0ก็ไปขึ้นบนนะครับสลับกันนะครับเลขวิ่งนะครับ <coughs> ขออภัยครับ สำหรับจับคู่นะครับ เลขครบนะครับเลขครบรางนะครับผมกับเข้าที่6นะครับ6นะครับผมเลขออก66นะครับ ส่วน หลักหน่วยหลักสิบนะครับผม ก็ หลักสิบว่ามี6นะครับหลักหน่วยมี6นะครับผมก็ เข้าไปที่6นะครับ ส่วน จับคู่นะครับ ให้02นะครับผมให้02ก็ขึ้นไปอยู่ บนนะครับผมให้ขึ้นบนนะครับตรงๆนะครับ02ตรงๆนะครับไปขึ้นบนนะครับผม เสียดายนะครับเป็นที่น่าเสียดายนะครับผม ต้องขออภัย FC หลายนะครับ สำหรับก็นะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับสรุปของรัฐบาลไทยนะครับผมก็ ไปเบิ่งแนวทางมื้อนี้ของลาวพัฒนากันต่อนะครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับก็สอบเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องนะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้ามักถ้าชอบรายการนะครับ ทางช่องนะครับ ผม มักแนวทางกันตัวเลขนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับพี่น้องจะไม่ได้บ่พลาด สิได้บ่พลาดชมคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆนะทางแม่นจากทางช่องนะครับผม สำหรับลาวพัฒนา งวดวันที่ 2 เดือน ตุลาคม 2566 นะครับเลขตารางก็มี 4501972 นะครับ 4501972 นะครับผม ตัวรูดบนนะครับ รูดบนก็ 3 กับ 5 นะครับผม เน้นที่ 5 นะครับ เน้นที่ 5 นะครับพี่น้อง ส่วนชุดเน้นนะครับผมชุดเน้นมี 6 ชุดด้วยกันนะครับผมก็มี 15 25 17 27 59 แล้วก็ 57 นะครับ เน้นสุดๆก็ 15 25 17 แล้วก็ 27 นะครับผม คิดว่าน่าจะเป็นล่างนะครับตัวเน้นนะครับผมหาเก้ามากับมาบนนะครับกับ57นะครับผมคิดว่า นะครับ ในความคิดของแอดนะครับผม แต่เลข บางครั้งบางเทื่อไปปักหลักก็จะพลาดได้นะครับ ให้ล่างออกบนให้บนออกล่างนะครับผม สำหรับตัวรองนะครับสำหรับตัวรองนะครับผมตัวรองก็มี 29 49 47 แล้วก็กัน 00 อีกตัวนะครับ ส่วน3 4 3ตัวนะครับก็มี 7 5 9 4 7 9 5ได้6 5 9 แล้วก็ 0 4 9 นะครับ อันนี้คือเลข 3 ตัวนะครับผมส่วน 4 ตัวนะครับ 4 ตัวก็จะมี 1 7 5 9 2 7 5 9 นะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ผมสำหรับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้นะครับ ผมก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ ผม มักจัดขัดผ่านนะครับบ่มักก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ผมก็ย้ำนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ผม เป็นแนวทางให้กับ FC เท่านั้นนะครับ ผม สำหรับ แนวทางนี้ก็มีฝากมาต้อนกันเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับโชคหมาน ถูกหวยรวยเงินไปนำกันนะครับ ที่สำคัญก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใช้ตลอดปีและตลอดไปนะครับ สำหรับ มื้อนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ